เมื่อทดลองเสร็จเรียบร้อยเอาไม่ใช่โทษเมื่อคำนวณเสร็จเรียบร้อยดูในตารางเสร็จเรียบร้อย นักเรียนมาดูคุณครู นักเรียนก็จะเลิก อืม เลิกปักหมุดในกระดาน ทีนี้มาปักหมุด ทดลองที่ทดลองนะครับนักเรียน คุณครูจะเปลี่ยนกล้องให้ว่ามันเป็นยังไง พอทดลองเสร็จ บันทึกค่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนสรุป โอเค เอาละครับเอ้ยมา มามากล้องมาเอาละ ใกล้เกินไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรใกล้เกินไปเอาขึ้นปึ๊บ แล้วก็ก้มลงมา อืม โอเคแค่นี้ก็พอนักเรียนครับจะได้ชัดเจนดีสินทุนานเห็นชัดเจนไหมลูกเห็นชัดเจนไหม โอเคนะ
เห็นชัดจ้ะ
โอเค อ่านักเรียนปักหมุดมาที่การทดลองครับ ต่อไปคุณครูจะทำการทดลองให้นักเรียนดู ตามที่เรา เราคำนวณ ว่ามันจะใช่ไหม คุณครูขออนุญาตใช้ อาร์ สามตัวเหมือนเดิมค่าเท่าเดิมเลย เปิด supply power supply ใช้สิบสองโวลต์โอ้ยมันมองไม่เห็นไปทำยังไง คุณครูให้เห็น power supply นี่อ่ะให้เห็น power supply หน่อย สิบสองโวลต์อันนี้มาทางนี้หน่อยอ่ามาทางนี้มานี้โอเค นี่นักเรียนสิบสองโวลต์ power supply ใช้สิบสองโวลต์โอ้ย ชี้กับคัตเตอร์ไปได้เดี๋ยวช็อตเอา นี่ power supply ใช้สิบสองโวลต์ นะครับ สิบสองโวลต์พอดี เนี่ยปรับตัวนี้ได้สิบสองโวลต์เพราะในในในโจทย์ที่เราใช้ในการคำนวณเมื่อกี้กี่โวลต์ กี่โวลต์ครับ ที่เราใช้ในการคำนวณเมื่อกี้กี่โวลต์
สิบสอง
สิบสองเออมันต้องเข้าใจนะ คือ step จะเป็นอย่างนี้นักเรียน เมื่อกี้เราคำนวณใช่ไหม เราคำนวณในวงจร เราคำนวณในวงจร แต่ต่อจากนี้เราจะเอาวงจรตัวนั้นเมื่อคำนวณเสร็จเราจะมาทำการทดลองดูว่ามันใช่ไหม เราก็จะต่อวงจรขั้นตอนแรกต่อวงจรขั้นตอนแรกคือ supply เราเรียบร้อยแล้วขั้นตอนแรกต่อวงจร R ตัวแรกร้อยโอห์ม ปั๊บชัดเจน เอ้ย หนึ่งร้อยโอห์มครับนี่โอเคนะ เลขหนึ่งร้อยโอห์ม หนึ่งร้อยโอห์มต่อตัวที่หนึ่งเนี่ยต่อเงี้ยครับนี่ตัวที่หนึ่งเดี๋ยวตัวสองตัวสาม ตัวที่สองค่าเท่าไหร่ ธนพัฒน์ค่าเท่าไหร่
อ่า
อาร์สองค่าเท่าไหร่ลูก
สองร้อยยี่สิบครับ
เท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบครับถ้าเอา R ผิดมานี่ค่ามันก็จะผิดไงสองร้อยยี่สิบ R ตัวที่สาม สอนศักดิ์ค่าเท่าไหร่ครับ ปึ๊บ
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบโอเคนะครับ นักเรียน อย่าดูแหวนกูนะ ปลอม สาม สามร้อยสามสิบไอคนนั้นบอกอะไรเนี่ยเพื่อสิทธินันบอกเพื่อ สามร้อยสามสิบมาดูการต่อวงจร ด้านบนต่อถึงกันหมด ตัวหนึ่ง ข้างบนต่อถึงกันหมดไงหนึ่งต่อกับสอง สองต่อกับสาม นี่สองต่อกับสาม เสียบข้างบนต่อถึงกันหมดแล้วใช่ไหม ข้างบนต่อถึงกันหมดข้างล่างต่อถึงกันหมด ข้างล่าง ข้างล่างต่อถึงกันหมดเอ้ยปักเอาสายไม่พอ ข้างล่างต่อถึงกันหมด R ตัวที่หนึ่ง ต่อกับ R ตัวที่สอง R ตัวที่สอง ต่อกับ R ตัวที่สาม อ่า เรียบร้อยแล้วครับบนต่อถึงกันหมดล่างต่อถึงกันหมดนี่คือเป็นการต่อแบบขนานแล้วทีนี้ข้างบนข้างบนต่อขั้วบวกนี่นี่นี่ ข้างบนเสียบแล้วนะครับเสียบเข้ากับไฟขั้วบวก นี่คือบวกครับเนี่ยอันนี้บวกเนี่ย นี่บวกสีแดง ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยครับข้างล่างเนี้ย ต่อกับไฟอะไรต่อกับไฟลบ เรียบร้อยครับ นี่คือวงจรไฟฟ้านี่คือวงจรไฟฟ้าแบบขนาน บางครั้งเรียกว่า วงจรแบ่งกระแสไฟฟ้า เนื่องจากมันจะแบ่งกระแสไฟฟ้าลงตามตัวต่างๆแล้วเดี๋ยวการคำนวณแบ่งกระแสไฟฟ้าคุณครูจะสอนสัปดาห์หน้าที่จะใช้สูตรของมันโดยเฉพาะนะครับ ทีนี้ต่อจากนี้ไปคุณครูก็จะใช้มิเตอร์วัด มิเตอร์ว่าวัดกระแส วัดกระแสได้เท่าไหร่ นักเรียนเตรียมตอบคำถามคุณครู เตรียมตอบคำถาม เรา จะวัด ไอ ที ทุกคนดูในตารางครับ ปฏิพันธ์
ครับอาจารย์
ไอ ที ค่าเท่าไหร่ลูกเราคำนวณได้ค่าเท่าไหร่เมื่อกี้ครับ
สองร้อยสิบจุดเก้า
สองร้อยสิบแสดงว่าเราจะต้องตั้งย่านวัดนี้ปฏิพันธ์ ที่สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ต้องตั้งที่สองร้อยห้าสิบครับไม่งั้นถ้าเราตั้งยี่สิบห้านี่เข็มตีเกินสเกลเลยตั้งมาที่สองร้อยห้าสิบ เวลาวัดคุณครูจะต้องวัดแล้วก็มาให้นักเรียนดูแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะไม่ตรงมันจะต้องวางแบบนี้ วิธีการวัด นี่คือค่าของกระแส ไอ ที คุณครูจะดึงแล้วนะครับ ดึงสายขั้วบวกออกมา ดึงสายขั้วบวกออกมานี่สายขั้วบวกครับบวกจาก supply อ่ะดึงออกมามาปักไว้ในตรงไหนก็ได้ครับ เนี่ยคุณครูมาปักไว้ตรงนี้ แล้วคุณครูก็เอาตอนนี้ตั้งสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ มิเตอร์ตั้งสองร้อยห้าสิบแล้วนะเนี่ยสองร้อยห้าสิบ แล้วคุณครูก็ เอาบวกใส่ต่อกับปลายสายที่เหน็บมาเมื่อกี้ ส่วนลบ ก็จะไปแตะกับตัวบน ปุ๊บมิเตอร์จะวิ่งครับเห็นไหมครับวิ่งเร็วมาก เหตุผลที่มันวิ่งเร็วเพราะว่ามันสองร้อยกว่าเห็นไหมอ่ะครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง ถ้านักเรียนมาเรียนในปฏิบัติกับครู นักเรียนจะต้องอ่านเอง เดี๋ยวนักเรียนไปเรียนวิชาทีไอ้นี้ ที เอ็น เรียนงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กับใครอะลูก เรียนกับใครนวรัตน์ นวรัตน์
คะ
เรียนวิชางานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กับใครอะลูก
คะ หนูจำชื่อไม่ได้
อาจารย์สุภาพรไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเธอไปเรียนการใช้มิเตอร์ ขออนุญาตจิบน้ำแป๊บ เธอต้องไปเรียนการใช้มิเตอร์ส่วนตอนนี้คุณครูจะอ่านให้นักเรียนไปเติมลงไปในตาราง เลยเลขสองร้อยมาสองขีดขีดละห้านับไปเลยครับสองร้อยห้า สองร้อยสิบครับเป๊ะเลยครับไปเรียนครับ ได้สองร้อยสิบคุณครูอยากให้นักเรียนเห็นคุณครูจะเอากล้องส่อง แล้วก็จะวัดให้นักเรียนดูขออนุญาตนะครับอขออนุญาตเอากล้องลงมาหน่อยนะปึ๊บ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 นี่ นักเรียนนักเรียนถ้านักเรียน คุณครูไม่สามารถที่จะเอาไปได้นี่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  นี่ นั่นน่ะสองร้อย เลยสองร้อยมาสองขีดครับ กลายเป็นสองร้อยสิบ อ่านักเรียนใส่เลย ใส่เลยครับใส่เลยใส่เลย ใส่เลยครับ ใส่ลงไปในตาราง ที่ ไอ ที เท่ากับเท่าไหร่ สองร้อยสิบใส่ไปครับ ทดลองวัดเสร็จเรียบร้อยดึงออกดึงมิเตอร์ออก ใส่สายบวกเข้าไปที่เดิม ใส่เข้าไปที่เดิมนี่จ่ายแรงดัน ต่อไปวัด ไอ หนึ่ง วัด ไอ หนึ่ง ธีรยุทธ์ ไอ หนึ่ง เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ลูก เราคำนวณ ไอ หนึ่ง ได้เท่าไหร่เมื่อกี้
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบแสดงว่าต้องตั้งเท่าเดิมยังต้องตั้งที่เท่าเดิมสองร้อยห้าสิบมาดู มาดูจุดนี้นี่คือ ไอ หนึ่ง กระแสที่ไหลผ่าน ไอ หนึ่ง เราต้องถอดทั้งสองขั้วเลยแล้วมาปักไว้ แล้วเอามิเตอร์ใส่ครับ ถอดมาเลยแล้วเอามิเตอร์ใส่ ใส่เพื่อให้กระแสไหลผ่านมิเตอร์แล้วเข็มมันขึ้นเราอ่าน บวกใส่ข้างใบที่ปักเมื่อกี้นี่บวก ส่วนลบจะมาแตะที่ที่ R ตัวนี้นี่ครับนี่เนี่ย R ตัวนี้ปุ๊บเรียบร้อยครับวิ่งแล้วครับ นักเรียนเห็นไหมครับนักเรียนครับ นักเรียนเรียนกับครูจะต้องไปทีละ step step แทบว่าพูดง่ายๆว่าขณะที่เรียนอยู่อะ ไปไหนไม่ได้เลย ไปไหนไม่ได้เลยเพราะมันจะขาดช่วงแล้วมันจะเรียนไม่รู้เรื่อง คุณครูอ่านให้นักเรียนดูนะครับเลยร้อยมาเลยอยู่ระหว่างครึ่งร้อยกับร้อยห้าสิบมันคือร้อยยี่สิบห้าครับใส่ครับได้ร้อยยี่สิบห้าครับ คุณครูวัดได้ร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้นักเรียนใส่อยู่นะครับใส่อยู่นะ นักเรียนต้องใส่ใส่ค่าอยู่ที่วัดนะครับเพราะเดี๋ยวเรานายเราต้องพิสูจน์ ไอ ที เมื่อกี้เราได้สองร้อยสิบ พอพอ ไอ หนึ่ง เราได้สองร้อยเอ่อร้อยยี่สิบห้าครับโอเคนะครับได้สองตัวแล้วนะ เอาละครับ ต่อไป ดึงสายมิเตอร์ออกปักเข้าที่เดิมดูนะครับปึ๊บปักที่เดิมต่อไปจะวัด ไอ สอง ต้องดึงทั้งชุดของ ไอ สอง ออกอีก นะเฮ้ยแต่ ไอ สอง ไอ สอง มันเท่าไหร่เองอ่ะ อ๋อมันห้าสิบห้าเราต้องตั้งสองร้อยห้าสิบอยู่ดีสามสิบหกต้องตั้งสองร้อยห้าสิบหมดครับ ปักบวก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนมองภาพไม่เห็น เออปักตรงนี้ดีกว่าอ่าปักตรงนี้ชัดเจนดีอ่าเนี่ยครับ ปักตรงนี้ชัดเจนดีอ่าบวกส่วนลบก็แตะที่ขา R ครับนี่เราปักไปแล้วนะเนี่ยเราปัก ปึ๊บวิ่งครับ อ่าคุณครูจะเขียนให้นักเรียน เลยเลขห้าสิบมาหนึ่งขีดมันคือห้าสิบห้าใส่ครับห้าสิบห้าครับ ห้าสิบห้า ใส่ที่เดิมใส่กลับที่เดิม ต่อไปวัด ไอ สาม ดึงตัวนี้ออก มาปักไว้ที่หนึ่งแล้วก็เอาสายสีแดงไปเสียบ มองเห็นไหมเออเนี่ยเนี่ยครับอ่าปักให้ชัดเจนเอาปักไกลๆดีกว่าอ่าอย่างเงี้ยปักไกลๆปักแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็เอาสีดำแตะ อ่านค่าเท่าเดิมอ่านค่าสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิม มันเลยเลยเลขยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าครับ ได้สามสิบห้าเองอ่ะเลยสามสิบห้ามาหน่อยเอาสามสิบห้าพอได้สามสิบห้ามิลลิแอมป์ครับเรียบร้อยครบแล้ว ครบแล้ว เมื่อได้ครบแล้วเราก็ต่อเข้าที่เดิม นักเรียนที่รักครับฟังคุณครู ถ้านักเรียนมาเรียนกับครูนักเรียนคำนวณเสร็จเรียบร้อยนักเรียนต้องวัดให้ถูกจุด เพราะวิชานี้เป็นวิชาวงจรไฟฟ้าและการวัด นั่นหมายความว่าการวัดนักเรียนจะต้องวัดให้ถูกต้อง วัดให้ถูก ถ้าไม่ถูกถือว่า ไม่ผ่าน เอาละครับ เราต่อวงจรเรียบร้อยแล้ว อ่าตอนนี้มา test สักคนหนึ่งมา test สักคนหนึ่ง ลองดูสิ test สักคน สุ่มตัวอย่างสุ่ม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 โปรแกรมสุ่มเราอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเปิดโปรแกรมสุ่ม โปรแกรมสุ่มห้องนี้อ๋อไม่ต้องไปโปรแกรมสุ่มเราครูเรียกเองมา คนนี้ยังอยู่กับเราไหม ปฏิภาณคุณครูไม่ได้เรียกปฏิภาณเลยวันนี้ อ้ำอ้ำปฏิภาณ เรียกไปยัง
เรียกไปแล้วครับ
เรียกเรียกแล้วก็เรียกอีกได้นวรัตน์ก็เรียกแล้วนนทวัฒน์นนทวัฒน์ไม่ได้เรียกเลยเหรอเฮ้ยภานุพงศ์ไม่เรียกเลยเหรอ ใครไม่ได้เรียกเลยอ่ะเนี่ยบอกมาที่นั่นเนี่ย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  เนี่ยมันมีอยู่ในรายรายชื่อเนี่ย นั่นน่ะ ใครอ่ะ ก็เรียกหมดทุกคนแล้วนี่กิษณาเหรอธนพัฒน์เหรอ เรียกน้องนี้ดีกว่าวะ น้องพึ่งดีกว่าเออพึ่งอยู่ไหนพึ่ง
ค่ะอาจารย์
<laughs> พึ่งดูในกล้อง
ค่ะ
คุณครูต้องการอยากจะวัด ไอ ที ดึงสายเส้นไหนละพึ่งอ่ะบอกคุณครูมาพูดด้วยพูดพลางดึงสายเส้นไหนพึ่ง เส้นตรงไหนบอกคุณครูดิ
เส้นสีแดงป่ะอาจารย์
เส้นสีแดงสีแดงเพียบเลยลูกสีแดงก่อนไหนสีแดงก่อนเข้าวงจรเหรอ
สีแดงที่อาจารย์ยกอะ
นี่นี่นี่ดึงตรงนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวดึงตรงนี้ดึงอย่างนี้ ใช่ไหม เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนคุณครูขออนุญาตปิดก่อนคุณครูลืมไป โอ้ยร้อน อ่าร้อยโอห์มจะร้อนเนี่ยดึงตัวนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ใส่มิเตอร์ ตรงนี้เป็นบวกถูกไหม เราลบแต่ไหนคะลบแต่ไหน ลบแต่ไหน
แต่แต่ตรงนั้นอาจารย์
นี่ นี่อ่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยเนี่ย คืออย่างนี้นวรัตน์ หนูไม่ได้มาเรียนที่วิไลไงทีแรกผอท่านผอบอกว่าจะให้นักเรียนมาเรียนสักสองสามสี่คน ก็จะได้ให้เพื่อนทำให้ดูแต่ปรากฏว่าโควิดเยอะเข้าไปอีกก็มาไม่ได้อีก คุณครูไม่รู้จะทดลองให้นักเรียนคุณครูไม่รู้จะถ่ายทอดยังไงนักเรียนดู เนี่ยครับ เออให้เขียนรูปก็ได้วะให้เขียนรูปว่าวัดยังไง นี่คือการวัดเรียบร้อยแล้ววันนี้ ตอนนี้นักเรียน ตอนนี้นักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนของคุณครูได้ทำการใส่ค่าที่ได้จากการทดลองไปเรียบร้อยแล้ว คุณครูขออนุญาตได้เปลี่ยนกล้องนะครับเพราะว่าคุณครูไม่ได้ใช้กล้องนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูสมุดกันครับ อืมเต็มที่วันนี้เต็มที่ กล้องพักกล้องร้อนเลยกล้องร้อน น่าสงสารกล้อง อืม โอเคคุณครูจะเลิกปักหมุด ตัวครูตัวใหญ่เกินกลัว นักเรียนที่รักครับหลังจากที่เราได้ค่าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปใส่ลงไปในตาราง ใส่ลงไปในตารางสิครับนั่นนะครับในกระดานนะครับที่คุณครูเขียนให้นักเรียนดูครับ ใส่เข้าไปดิครับว่าได้เท่าไหร่ ทุกคนต้องใส่ครบเรียบร้อยแล้ว ใส่ในกระดานเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อจากนี้ไป นักเรียนรู้ไหมครับว่าเนี่ยสิบสามคนเนี่ยถ้ามาเรียนจริงๆนะครูจะสอนให้เธอมีความรู้ทุกคนเลยครับให้เข้าใจ แล้วสอนให้เก่งเลยสอนให้พานุพงศ์เป็นคนเก่งไปเลยครับ สอนให้ชลเป็นคนเก่งไปเลย หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะสรุปผลการทดลองแล้วเราจะเปรียบเทียบค่าที่ได้จากการวัด กับค่าที่ได้จากการทดลอง อ๋อไม่ใช่โทษค่าที่ได้จากการคำนวณกับค่าที่ได้จากการ เปรียบเทียบกับค่าที่ได้จากการ ทดลองวัดเมื่อกี้ นะครับสเต็ปต่อจากนี้ถ้าใครเคยเรียนสัปดาห์ที่แล้วต้องรู้ว่าเป็นยังไง ต้องรู้แล้วว่าเป็นยังไงในตารางใส่ครบเรียบร้อยแล้ว ธนพัฒน์ใส่ครบหรือยังลูก
ครบแล้วครับ
ใส่ครบแล้วโอเคดีมากลูกแล้วเตรียมพร้อมเดี๋ยวคุณครูจะให้เธอสรุป ให้ให้เธอได้วิเคราะห์เลยอีกประมาณสักหกเจ็ดบรรทัดให้นักเรียนทำการทดลองการเรียนการสอนวิชานี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเราคำนวณ คุณครูคำนวณสอนคำนวณแบบง่ายๆคร่าวๆพอนะครับจะไม่ได้ลึกซึ้งมากนักกลัวนักเรียนจะเครียด แล้วก็มาปฏิบัติให้นักเรียนดู เราก็จะเรียนกันอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนส่ง ส่งงานที่นักเรียนทำวันนี้น่าจะสองหน้าครับสองหน้ากระดาษ อาจจะส่งในคลาสรูมมั่งอาจจะส่งในไลน์แล้วแต่อาจจะทำการทดสอบทดลอง เราก็จะเรียนแบบนี้กันไปเรื่อยๆนี่คือวิชา พื้นฐานวงจรไฟฟ้าและการวัด นะครับนักเรียนครับ